บทที่ 91 เกรงว่าเขาจะหาว่าแพงเกินไป เดิมทีชายผมครูคัดกับเฉินห้าวก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอยู่แล้ว แต่ว่าเขากลับมองเห็นอาหารที่พวกเฉินห้าวกินเหลือไว้โดยบังเอิญ แม้เป็นแค่ของเหลือแต่ไม่ว่าจะเป็นสีสันหรือรูปร่างของอาหาร ก็สามารถเห็นได้ว่าอาหารทะเลพวกนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ อย่างน้อยชายผมคอนคัดไม่เคยเห็นมาก่อน พนักงานมานี่หน่อยอาหารบนโต๊ะพวกเขานั้นเอาแบบเหมือนเขามาให้ชุดหนึ่งเดี๋ยวเถ้าแก่ของเราจะเชิญลูกค้า VIP ทานข้าว ชายผมคอนคัดกล่าวโดยชี้ไปโต๊ะของเฉินห้าว ต้องขอโทษด้วยครับคุณผู้ชายเถ้าแก่ท่านนั้นเป็นคนนำส่วนผสมอาหารมาเอง ทางเราไม่ได้จัดของเตรียมไว้ครับ พนักงานกล่าวโดยเสียงเบาอันนี้ก็ไม่มีอันโน้นก็ไม่มีพวกคุณเปิดร้านกันยังไงทำให้เขาได้ทำให้ผมไม่ได้งั้นเหรอ ดูถูกเถ้าแก่สอวี่เราใช่ไหมชายผมครูคัดนี้ยิ่งพูดยิ่งโมโห จู่ๆก็ไปคว้าคอเสื้อพนักงานชายไว้ ตำหนิอย่างดุร้าย คุณลูกค้าครับคุณอย่าโกรธเลยครับผมเห็นหลังครัวยังพอมีส่วนผสมเหลืออยู่ แต่นั่นเป็นส่วนผสมของเถ้าแก่ท่านนั้น หากจะนำมาใช้ทำเป็นอาหารนั้นต้องได้รับความยินยอมจากของเขาก่อน พนักงานโดนบังคับแล้วรีบตอบออกไปนายไปบอกหน่อยว่าผมเหมาหมดราคาเท่าไหร่เถ้าแก่สอวี่เรารวยอยู่แล้วชายผมครูคัดได้ปล่อยมือออก พนักงานยังไม่หายตกใจเขาได้มาถึงฝั่งเฉินห้าวได้เจรจากันเสียงเบา เถ้าแก่ครับท่านยังมีส่วนผสมอาหารเหลืออยู่ไม่มาก สามารถขายให้คุณผู้ชายท่านนั้นได้ไหมครับ ทิ้งไว้นานไปยังไงก็เสียคุณภาพขายออกไปจะดีกว่านะครับ แต่ว่าไปมันก็ถูกอยู่ส่วนผสมเหล่านั้นเฉินห้าวก็ไม่คิดจะเอากลับอยู่แล้ว จัดการขายออกไปถูกๆก็ไม่เป็นไร แต่จะว่าไปเจอลูกค้าที่ได้มารยาทอย่างนี้เขาไม่ได้อยากขายเลยเท่าหากจะขายนั้นก็ต้องขายในราคาเต็มเท่านั้นเฉินห้าวได้ตอบแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรว่าขายนะก็ขายได้เกรงว่าเขาจะหาว่าแพงเกินไปทั้งสองโต๊ะก็ไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่เมื่อชายผมครูคัดได้ยินแล้วจู่ๆก็เดินมาดูถูกใครกันผมจะไม่มีปัญญาซื้ออาหารทะเลเน่าพวกนั้นของแกงั้นเหรอดูนี่แค่นี้พอไหมอัญประกาศคู่ชายผมครูคัดยังทำเป็นเก๊กคว้าเงินจากกระเป๋ามาอีกหนึ่งวางไว้บนโต๊ะของเฉินห้าวดูแล้วเหมือนจะมีประมาณ 2,000 หยวนเฉินห้าวได้หัวเราะออกมาเล็กน้อยว่าเงินแค่นี้ของคุณซื้อได้แค่หอยทากผีครึ่งกิโลเท่านั้น อะไรนะครึ่งกิโลนายกล้าเอาเปรียบฉันงั้นเหรอ 2,000 หยวนก็น่าจะพอกินอาหารทะเลครึ่งโต๊ะแล้วยังไงกันให้หน้าไม่ไว้หน้าใช่ไหมฮะอัญประกาศคู่ชายผมครูคัดไร้กาจมากถ้าว่าไม่เห็นด้วยก็จะลงมือเลยเกิดความวุ่นวายในเหตุการณ์มากเฉินห้าวได้จ้องไปที่โจซีถงแอวกหนึ่งกลัวเธอจะตกใจกลัวแต่ดูเธอแล้วได้สวมใส่แว่นกันแดดเธอที่กินอิ่มแล้วยังเติบลิปสติกอีกเหมือนไม่ได้เกรงกลัวหรือกังวลอะไรเลย ก็ถูกทายาทผู้สืบทอดคนต่อไปของกลุ่มใหญ่หากไม่มีความกล้าซะหน่อยไม่สามารถเล่นต่อไปได้เลยเฉินห้าวได้เห็นเธอแบบนี้แล้วภายในใจก็โล่งอกไปทีในเมื่อโจซียงไม่กลัวงั้นเขาก็ไม่กังวลอะไรที่จะทำออกมาแล้วที่ทำให้เธอตกใจกลัวเลย อาจเป็นเพราะเห็นเฉินห้าวไม่พูดไม่จาสักคำก็นึกว่าโดนการครอบงำของตัวเองสะกดไว้ชายผมครูคัดก็เลยสั่งพนักงานไปหลังครัวจัดการนำส่วนผสมที่หายากทำเป็นอาหารแล้วยกออกมา เฉินห้าวเป็นผู้ที่กินไม้อ่อนไม่กินไม้แข็งนั้นไอ้ชายผมครูคัดนี้ได้สร้างความก้าวร้าวออกไปทั่วเขาเลยไม่มีใจที่จะขายมันไปยืนขึ้นแล้วพูดกับพนักงานว่าส่วนผสมอาหารผมไม่ขายแล้วกลับไปบอกกับเชฟกูว่าช่วยผมแช่ไว้ตกดึกทำเป็นอาหารแล้วไปส่งให้ผมที่โรงแรม พูดจบเขาก็ทักโจซีถงเตรียมตัวไปจากที่นี่ไม่ได้นายไปไม่ได้ ชายผมครูคัดนี้ยังไม่จบไม่ปล่อยเฉินห้าวไปต้องการบังคับซื้ออาหารทะเลเหล่านั้นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนให้ได้ เนื่องจากชายผมครูคัดได้รับมอบหมายจากเถ้าแก่มาจองอาหารทะเลโต๊ะหนึ่งที่นี่เพื่อจะเลี้ยงข้าวลูกค้าความต้องการคือต้องเป็นของเกรดดีมีคุณภาพเท่านั้นอาหารทะเลธรรมดาทุกคนกินจนเลี่ยนแล้วดังนั้นได้เห็นส่วนผสมเหล่านั้นของเฉินห้าวชายผมครูคัดเลยเกิดความคิดในใจว่าต้องเอามันมาให้ได้ ความคิดของเขาก็ดีแต่กลับเลือกผิดคู่กรณีเฉินห้าวได้ผายมือเล็กน้อยชายผมครูคัดก็เซไปมาจนยืนไม่นิ่งกับพลังแรงของเฉินห้าวไม่ใช่ระดับเดียวกันคนหนึ่งก็พุงใหญ่ย้อยมีแต่ไขมันคนหนึ่งก็เป็นหนุ่มสาวที่แข็งแกร่งแค่ดูก็รู้ได้เลยว่าใครเก่งใครระดับปานกลางแม่งเอ้ยเล่นกับพี่ใช่ไหม ชายผมครูคัดด่ากราดไปทั่วเห็นเฉินห้าวมีกำลังแรงที่ดุร้ายเขาก็เลยหยิบเก้าอี้ตัวหนึ่งขว้างออกไปเฉินห้าวกลับยิ้มแบบเย็นชารับขาเก้าอี้ด้วยมือเดียวแล้วกลับใช้แรงกดดันลงไปใช้พื้นที่ของเก้าอี้ที่ว่างกดทับมือของชายผมครูคัดไว้บนโต๊ะกินข้าวหนึ่งจนขยับไม่ได้ ปล่อยมือซะจึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้กูเอามึงตายแน่ชายผมครูคัดด่าว่าอยู่ว่าด้วยการใช้แรงของเฉินห้าวเก้าอี้ตัวนั้นได้มีเสียงหักร้าวขึ้นมาจนกลายรูปร่างแล้วทำให้ชายผมครูคัดหายใจแทบไม่ทันใบหน้าก็ซีดไปหมด จนถึงณตอนนี้เขาถึงได้รู้ว่าตัวเองได้มีเรื่องกับคู่กรณีที่เก่งเฉินห้าวผู้ที่เป็นคนต่างถิ่นนี้ยั่วโมโหไม่ได้จริงๆอย่าหาเรื่องให้มันเกินนักพวกเรายังจะไปเที่ยวต่ออีกณเวลานี้โจซีถงที่ยืนข้างๆก็ได้พูดห้ามออกมาคำหนึ่งเฉินห้าวยิ้มเล็กน้อยก็ได้ปล่อยมือไป ตอนนี้ชายผมครูคัดได้นั่งหายใจอยู่กับพื้นอย่างบ้าคลั่งดังเหมือนผู้รอดชีวิตจากหายนะและเขาในตอนนี้แม้แต่คำดุด่าก็ไม่กล้าที่จะพูดแล้วเพราะถูกเฉินห้าวกำราบไว้แล้ว ตอนนี้เชฟไก่ได้ยินเสียงเอะอะเดินมาจากหลังครัวฟังเรื่องราวของความขัดแย้งก็ได้อธิบายให้ชายผมครูคัดฟังว่าไอ้หนุ่มน้อยเถ้าแก่ท่านนี้พูดถูกอาหารทะเลของเขาไม่ใช่ราคาถูกๆเท่าหากเขาขายคุณอาจไม่สามารถซื้อได้ มั่วแล้วเถ้าแก่สีของเราทำธุรกิจการเดินเรือกับแค่อาหารทะเลมื้อเดียวของคุณจะไม่มีปัญญากินหรือยังไง ชายผมครูคัดได้นวดไปที่ต้นคอที่ปวดเอะอะโวยวายโดยที่ไม่พอใจและยังมีท่าทางที่ไม่เชื่ออีก บทที่ 92 ดูเหมือนไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เชฟคู่ได้หัวเราะเล็กน้อยเขามักจะพบเจอลูกค้าที่ไม่เข้าใจอย่างนี้บ่อยครั้งก็เลยอธิบายให้เขาฟังอย่างใจเย็นว่าหลังครัวยังเหลือหอยทากผีและ gooseneck barnacle ตั้ง 25 โอกรัมและยังมี blue lobster ขนาดเล็กตัวหนึ่งนายรู้ไหมว่า3อย่างราคาเท่าไหร่แล้วอัญประกาศคู่ราคาจะเท่าไหร่กันเชียวหอยนางรมกุ้งมังกรครึ่งกิโลก็800หยวนหอยนั่นก็คงแค่10กว่าหยวนใช่ว่าผมไม่เคยกินที่ไหนชายผมครูคัดพูดอย่างตัวเองรู้ดีนัก เชฟคู่กล่าวดูแล้วอาจเหมือนกันแต่ความจริงต่างกันมากหอยทากผีครึ่งกิโลละ 3,000 หยวน blue lobster ครึ่งกิโลละ 1,000 หยวนและยังมี gooseneck barnacle ประมาณครึ่งกิโลละ 5,000 หยวนยังมีโอลอมัสคาเวียอีก500 กรัมคิดตามระดับเกรดแล้วอย่างน้อยต้อง 50,000 หยวนบวกกับพวกนี้แล้วก็เกือบหยวนคุณแน่ใจว่าจะสั่งโต๊ะหนึ่งอัญประกาศคู่ชายผมครูคัดตกใจจนลืมตาโตทุบไป 2-3 ครั้งแล้วกล่าวว่าไอ้แก่คุณหลอกผมไปเถอะผมว่าคุณน่ะก็เป็นคนสนับสนุนจะโกงผมมันมีอาหารทะเลที่ไหนที่ราคาเป็นพันเป็นหมื่นอย่างนี้คิดว่าทำมาจากทองหรือไง อัญประกาศคู่เชฟคู่ส่ายหัวแบบไม่สบอารมณ์อาหารทะเลเกรดดีนี้ได้เจอกับลูกค้าที่ไม่มีความรู้ด้านนี้ช่างเสียของจริงๆมันไม่ใช่กลุ่มผู้บริโภคเอาซะเลยให้พวกเขากินก็เป็นดั่งวัวเคี้ยวดอกโบตันที่ไม่รู้จักการชื่นชมในความสวยงามของสิ่งนั้นเชฟคู่จึงสั่งให้พนักงานเอาเมนูอาหารมาให้ชายของครูคัดส่งอาหารทะเลธรรมดา 2-3 พันก็สามารถกินได้ต่อหนึ่งแม่งเอ้ยรวมหัวกันหลอกกูกูไม่หลงกลหรอกชายผมครูคัดนึกว่าตัวเองฉลาดที่มองทะลุฉากกลโกงนี้เอาเมนูมาสั่งอาหารทะเลธรรมดา ตอนนี้ข้างนอกก็ได้มีกลุ่มคนที่ใส่สูทและรองเท้าหนังเข้ามากลุ่มหนึ่งดูพวกเขาที่มีคนห่วงหน้าพะวงหลังแล้วประมาณว่าเป็นนักธุรกิจทั้งหมด หนึ่งในวัยกลางคนอายุ 40 ปีเศษนั้นก็คือหัวหน้าของชายผมครูคัดเถ้าแก่สอวี่เมื่อเห็นเถ้าแก่เข้าชายผมครูคัดรีบวางเมนูอาหารลงแล้วเข้าไปต้อนรับ ไวน์และอาหารสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเถ้าแก่สอถามขึ้นยังครับกำลังสั่งอยู่ชายผมครูคัดได้ตอบแบบรู้สึกผิดเถ้าแก่สีนี้ก็ได้โกรธในเวลานั้นเลยฉันให้นายมาจองอาหารล่วงหน้านายกลับทำไม่ได้ทำงานภาษาอะไรของนายอัญประกาศคู่ชายผมครูคัดรีบโยนความผิดไม่ใช่ครับเถ้าแก่ทั้งหมดเป็นเพราะร้านอาหารที่หาคนสนับสนุนมาโกงผมอาหารทะเลพวกนั้นขายตั้ง 3-4 พันต่อครึ่งกิโลอะไรโอลอมัสคาเวียนั่นจะเอาตั้ง 50,000 หยวนผมเลยมีเรื่องกับพวกเลยทำให้เสียเวลาครับโอบามาคาเวียอะไร แพงถึง 50,000 หยวนหรือเป็นโอลอมัสคาเวียเถ้าแก่สวีตกใจคาดเดาออกมาใช่ก็คือชนิดนี้แหละชื่อนอกมันพันลิ้นมากผมเลยจำไม่ได้ชายผมครูคัดได้เกาหัวอย่างเขินอายแสดงท่าทางที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ร้านอาหารนี้ฉันก็เคยมาไม่คิดเลยว่าวันนี้ยังมีโอลอมัสคาเวียด้วยนายไปช่วยฉันดูแลลูกค้า VIP หน่อยฉันจะไปดูหน่อย เถ้าแก่สอวิมีความสนใจมากเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเห็นโลกภายนอกรู้ว่าราคาที่แสนแพงของโอลอมัสคาเวียแต่คาเวียแบบนี้เป็นสิ่งที่หายากมากเขาก็แค่เคยได้ยินมาแต่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนในเมื่อร้านนี้มีของหากเอามาทำเป็นมื้อพิเศษต้อนรับลูกค้า VIP แล้วก็มันคุ้มค่าแน่นอน เถ้าแก่สอได้เห็นเชฟที่กำลังพูดคุยกับเฉินห้าวนั้นก็เข้าไปทำการทักทายเขาเป็นลูกค้าประจำร้านนี้จึงรู้จักกับเชฟท่านนี้เชฟกูได้ยินว่าที่นี่มีโอลอมัสคาเวียใช่ไหมครับรีบทำเป็นอาหารให้ฉันหนึ่งอย่างเชฟได้หัวเราะออกมาในที่สุดก็มีคนที่รู้จักมาหนึ่งคนก็เลยกล่าวว่าโอลอมัสคาเวียมีอยู่ครึ่งโลจริงและยังมีหอยทากผี gooseneck barnacle blue lobster ในปริมาณที่ไม่มากเป็นต้นดีเลยร้านของพวกคุณก็พัฒนาขึ้นแล้วยังสามารถที่จะนำเข้าอาหารทะเลคุณภาพเกรดดีเยอะขนาดนี้ เถ้าแก่สีประหลาดใจมากก็จะไปด้านหลังครัวเพื่อดูสภาพสีของอาหารทะเลเพราะยังไงของพวกนี้เขารู้ว่าราคาสูงมากจะต้องรอบคอบหน่อย ต้องขอโทษด้วยนะครับส่วนผสมอาหารเหล่านี้ไม่ใช่ของทางร้านครับคือเถ้าแก่ท่านนี้นำมาเองครับผมกำลังปรึกษากันถึงของที่เหลือจะทำเป็นอาหารอะไรดีอยู่นะเชฟกู้ได้ชี้ไปที่เฉินห้าว จากนั้นเชฟคู่ก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อกี้ให้ฟังหนึ่งรอบในระหว่างที่เถ้าแก่สีโมโหลูกน้องตนเองที่จัดการเรื่องไม่เป็นนั้นและได้มองไปที่เฉินห้าวด้วยความชื่นชมภายในใจเขาสามารถหาอาหารทะเลคุณภาพเกรดดีมาเยอะขนาดนี้ต้องเป็นคุณชายขององค์การทำธุรกิจการเดินเรือแน่จึงเข้าไปจับมือกับเฉินห้าวสวัสดีครับผมคือเถ้าแก่ของบริษัทการค้าอีฝานเถ้าแก่สอวี่เฉินห้าวสองคนได้จับมือบอกชื่อกันและกันถือว่ารู้จักกันแล้ว เถ้าแก่สีรีบไปดูอาหารทะเลสดส่วนผสมเหล่านั้นที่หลังครัวมีความสุขทันทีส่วนมากเป็นของสดที่ยังมีชีวิตอยู่รีบตัดสินใจทันทีว่าจะใช้พวกมันมาจัดเลี้ยงต้อนรับลูกค้า VIP เถ้าแก่กลับมาก็ได้ปรึกษากับเฉินห้าวไม่ทราบว่าประธานเฉินยอมสละอาหารทะเลพวกนั้นไหมครับผมอยากได้มันจริงๆราคาคุยกันได้ ในเมื่อท่าทีของอีกฝ่ายแลดูจริงใจมากเฉินห้าวก็ได้ตอบตกลงเพราะเขาสั่งซื้อกับแอปได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอาหารทะเลที่เหลือนี้ขายให้เขาก็ไม่เป็นอะไรงั้นก็คิดราคาพิเศษให้คุณรวมทั้งหมด 80,000 หยวนก็ได้แล้วได้ผมซื้อโอนเงินให้ตอนนี้เลย เถ้าแก่สีคิดในใจว่ากำไรเห็นราคาถูกไม่พอและยังเป็นอาหารทะเลคุณภาพเกรดดีที่มีราคาแต่ไม่มีในตลาดอีกด้วยการค้าขายนี้คุ้มสุดๆไปเลย ดังนั้นเถ้าแก่สอวี่ก็ได้โอนเงินเข้าบัตร ATM ของเฉินห้าวไป 80,000 หยวนก็จะได้มีสิทธิ์จากอาหารทะเลที่เหลืออยู่นั้น แค่นั้นแหละเฉินห้าวได้เสียเงินไม่กี่พันหยวนที่ซื้ออาหารทะเลจากแอปเงินอุดหนุนตัวเองยังกินไปเกือบครึ่งหนึ่งที่เหลือยังขายได้อีกตั้ง 80,000 หยวนพูดได้คำเดียวว่าแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านนี้สุดยอดจริงๆงั้นลาก่อนครับเฉินห้าวทำการค้าเสร็จเตรียมจะออกไปเดี๋ยวก่อนครับขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยหลังจากนี้มีของทะเลสดผมขอซื้ออีกเถ้าแก่ได้เป็นผู้เริ่มแลกเบอร์ติดต่อกันไว้ บทที่ 93 ดูคุณหาเงินง่ายจริงๆ ออกจากร้านอาหารโจซีถงก็มองเฉินห้าวพูดอย่างถอนหายใจ ดูคุณหาเงินง่ายจริงๆเลยกินข้าวมื้อหนึ่งก็จ่ายอาหารทะเลไป 80,000 ส่วนฉันทำธุรกิจคนเดียวอย่างลำบากเหมือนกำลังเหยียบอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบางๆทุกกรอบจะเกิดข้อผิดพลาดไม่ได้สุดท้ายก็ทำกำไรได้ไม่เท่าไหร่เทียบกับคุณไม่ได้เลยสักนิด คุณต่างหากที่เป็นอัจฉริยะทางธุรกิจ ผมก็แค่คนที่เจ้าเล่ห์ที่ต้องอาศัยความฉลาดในการได้มาเปรียบเทียบไม่ได้เลยสักนิดธุรกิจถึงจะอยู่ได้เฉินห้าวพูดถ่อมตัว ทั้งสองเดินไปพูดไปรับลมทะเลที่อบอุ่นและเปียกชื้น และความคิดที่จะไปเล่นน้ำทะเลก็ผุดขึ้นมา พวกเราเอาของไปวางที่โรงแรมเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วออกมากัน เฉินห้าวโบกมือเรียกรถนั่งชมวิวคันหนึ่ง พาพวกเขาไปถึงโรงแรมแอตแลนติส โรงแรมนี้คือโรงแรมที่หรูหราที่สุดในเมืองซานย่า ตั้งอยู่ที่อ่าวไหถางพื้นที่ครอบคลุมกว่า 540,000 ตารางเมตร รูปทรงด้านนอกเหมือนเรือใบดังนั้นจึงได้ชื่อมา ทั้งสองเข้าไปข้างในก็พบห้องโถงขนาดใหญ่มากๆยังดีที่มีป้ายชี้ทางจำนวนมากนำทางทั้งสองมาที่เคาน์เตอร์ พวกเขาสองคนจองห้องคนละห้องโจซีถงเป็นห้อง President Suite ที่รวมอยู่ในแพ็กเกจเที่ยว ราคา 18,888 หยวนต่อคืน ส่วนเฉินห้าวเป็นห้องโพไซดอน Underwater Suite ที่ตัวเองจองไว้เป็นห้องชุดที่หรูหราที่สุดของโรงแรม ราคาคืนละ 128,000 หยวนหรูหรากว่าห้องของโจซีถองอมาก งั้นพวกเราเปลี่ยนห้องไหม เฉินห้าวถามความเห็นที่น่าจะเป็นไปได้ ไม่ต้องโรงแรมนี้ฉันเคยพักแล้วมันก็แค่ห้องที่พักเท่านั้น โจซีถงปฏิเสธข้อเสนอนี้ จากนั้นก็หยิบคีย์การ์ดไปที่ห้องตัวเองแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า ชั้นของเฉินห้าวอยู่ใต้ดินส่วนโจซีถงอยู่ชั้นบนทั้งสองนัดรวมตัวที่โถงใหญ่อีก 15 นาที เฉินห้าวมาถึงห้องภายใต้การนำทางของพนักงานหุ่นยนต์ เข้าห้องโดยใช้การจดจำใบหน้าไม่ต้องใช้กุญแจเล่นใหญ่จริงๆเลย พอเข้ามาภาพวิวก็ทำให้เฉินห้าวตะลึง ผนังของห้องทั้งหมดเป็นกระจกใสของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ มีฝูงปลาใต้น้ำกำลังแหวกว่ายอยู่บวกกับห้องนี้ยังตกแต่งในสไตล์ทะเลด้วย ทำให้คนรู้สึกเหมือนเข้าไปสู่โลกใต้น้ำทันที ไม่น่าละห้องนี้ถึงเรียกว่า Poseidon Underwater Suite ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ไม่น่าละเก็บตั้ง 120,000 ต่อคืน เวลาไม่มากเฉินห้าวก็เลยไม่ชื่นชมสิ่งชีวิตในทะเลต่อ เขาเปิดแอปซื้อชุดว่ายน้ำทันทีชุดว่ายน้ำผู้ชายระดับ High End MOZI ราคาขาย 3,580 หยวนราคาอุดหนุน 0.2 หยวนกางเกงว่ายน้ำชายลายคลื่นรุ่นพรีเมียม ราคาขาย 1,768 หยวนราคาอุดหนุน 0.1 หยวนราคาชุดว่ายน้ำพวกนี้ปกติมากไม่ถึงขนาดชุดแบบอื่นที่นิดเดียวก็หลายหมื่นหลายแสน ชุดว่ายน้ำในนี้มีแบบเต็มตัวแล้วก็กางเกงว่ายน้ำอย่างเดียว ใส่แต่กางเกงว่ายน้ำเล่นที่ทะเลจะดีกว่า แต่เขากับโจซีถงมาด้วยกันไม่ใส่เสื้อไปก็คงไม่น่าดูเท่าไหร่เฉินห้าวเลยเลือกชุดว่ายน้ำ MOZI แบบเต็มตัว กดซื้อจากนั้นชุดว่ายน้ำชุดนี้ก็ปรากฏอยู่ข้างตัวเขา นี่คือชุดว่ายน้ำสีกรมเนื้อผ้ากันน้ำจึงไม่ดูดน้ำและหนักขึ้นจนส่งผลต่อการเคลื่อนไหวพอเอามือลูบเนื้อสัมผัสดีมากไม่น่าละถึงได้แพงขนาดนี้ เฉินห้าวเอาชุดว่ายน้ำมาเปลี่ยนดูทรงแล้วก็โอเคใส่แบบนี้ออกไปเดินเล่นก็ไม่ล่อแหลมไป เฉินห้าวเดินออกมาถึงที่ห้องโถงพบว่าโจซีถงยังไม่ถึงผู้หญิงออกไปข้างนอกเสียเวลาทุกทีเฉินห้าวก็ไม่ได้ไปเร่งอะไรจึงนั่งอ่านหนังสือพิมพ์รออยู่ที่โซฟาแป๊บเดียวข้างหูของเฉินห้าวก็มีเสียงอุทานกระซิบของผู้ชายดังเข้ามา มีคนพูดว่ารีบดูคนสวยสิเฉินห้าวเงยหน้ามองไปมีสาวสวยสูงยาวคนหนึ่งเดินออกมาจากโซนที่พักเธอสวมแว่นกันแดดดำที่ตัวคลุมเสื้อสีขาวยาวๆหนึ่งตัวไว้และจากช่องลอดของชุดด้านนอกก็มองเห็นชุดว่ายน้ำสีแดงด้านในความโค้งงอที่ตัวมีสวดมีทรงบวกกับผมยาวๆสลวยของเธอมีความเป็นนางฟ้าจริงๆ ผู้หญิงสวยงามคนทำให้ตกตะลึงแบบนี้ นอกจากโจซีถงก็ไม่มีใครแล้วถึงแม้ข้างกายเฉินห้าวจะมีเซี่ยจิ้งกับเฉารุ่ยที่หน้าตาไม่แย่แล้ว แต่ไม่ดูมีออร่าอย่างโจซีถงนัก ไม่น่าละเป็นผู้สืบทอดของบริษัทโจซื่อต้องมีภาพลักษณ์ดูดีแน่นอน เฉินห้าวเดินเข้าไปพูดยิ้มยิ้มคุณนี่สวยจริงสวยจริงอย่าทำคนตะลึงหมดสิพูดแบบนี้ก็มีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่เดินอยู่จ้องโจซีถงจริงๆแล้วก็ชนสาวในห้องโถงจนเป็นลมล้มลงไปทำให้มีเสียงหัวลั่นโจซีถงทำท่าทางมืออย่างช่วยไม่ได้แสดงออกว่านี้ไม่เกี่ยวกับเธอเฉินห้าวหัวเราะออกไปจากโรงแรมกับเธอนั่งรถไปที่ชายหาดบนชายหาดเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวในช่วงบ่ายที่แดดร้อนจ้าแบบนี้ไม่มีเรื่องไหนที่มีความสุขไปว่าเล่นน้ำบนชายหาดแล้วเดินเดินไปที่ตัวก็เริ่มมีเหงื่อออกทั้งสองคนเดินตรงไปที่ชายหาดอย่างรับรู้กันอยากจะลงไปเล่นน้ำสักสองรอบ คุณว่ายน้ำเป็นไหมโจซีถงหันหน้าไปถามเธอเป็นแต่นี่คือทะเลอย่าว่ายไปไกลมากนักจะได้ไม่เกิดอันตรายเฉินห้าวพูดไม่เป็นไรไม่ไปตรงน้ำลึกหรอกโจซีถงถอดชุดนอกออกตอนนี้ชุดว่ายน้ำทันสมัยในด้านในของเธอปรากฏต่อหน้าเฉินห้าวทำให้เขารู้สึกตาลุกวาว ชุดว่ายน้ำนี้ออกแบบได้ดีมากไม่เหมือนบิกินี่3จุดที่รู้สึกฝาดฝาดนั่นและก็ไม่เหมือนชุดว่ายน้ำวันพีซแบบนักเรียนมัธยมญี่ปุ่นที่ดูหัวโบราณชุดว่ายน้ำสีแดงนี้รวมข้อดีของสองอย่างนั้นไว้ด้วยกันทั้งเซ็กซี่ทั้งบริสุทธิ์และยังเสริมหุ่นได้ดีเสื้อผ้าระดับ high-end แบบนี้เฉินห้าวเดาว่าราคาน่าจะไม่น้อยกว่า 5,000 แน่โจซีถงเลือกชุดว่ายน้ำเก่งจริงๆบทที่ 94 รูปแบบช้อปปิ้ง VR เฉินห้าวกับโจซีถงเดินเท้าเปล่าจุ่มน้ำที่ชายหาดน้ำทะเลที่เย็นๆชำระล้างน่องทั้งสบายและอุ่นทั้งสองมองตากันดูเหมือนจะมองทักษะว่ายน้ำของอีกฝ่ายจากนั้นก็ทำท่าดำน้ำกระโดดลงน้ำพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดแล้วเริ่มว่ายน้ำตอนที่เฉินห้าวยังเด็กเคยฝึกว่ายน้ำข้างแม่น้ำไม่เคยฝึกอย่างมีระบบเป็นแค่ท่าว่ายแบบพอถูไถแต่กลับกันโจซีถงท่าของเธอเป็นมาตรฐานมากให้ความรู้สึกดูเหมือนนักกีฬามืออาชีพ โจซีกงว่ายทั้งฟรีสไตล์แล้วก็เปลี่ยนเป็นผีเสื้อจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นท่าตีกรรเชียงแต่ละท่าว่ายอย่างแตกต่างกันแค่มองก็รู้ว่าเป็นนักว่ายน้ำมืออาชีพว่ายไม่เลวเลยคุณเคยฝึกเหรอเฉินห้าวตามไปถามตอนมัธยมเคยเข้าร่วมทีมว่ายน้ำของโรงเรียนโจซีถงตอบชัดเจนมากโจซีถงจะต้องเข้าโรงเรียนแพงๆแน่เพราะว่าปกติแล้วโรงเรียนรัฐบาลจะไม่มีให้เรียนว่ายน้ำเทียบกับเฉินห้าวแล้วตอนมัธยมนั้นลำบากมากเช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยทุกๆวันเอาแต่ท่องหนังสือใช้ข้อสอบเอนทรานย้อนหลัง5ปีกับข้อสอบจำลองอีก3ปีไม่สามารถเทียบได้เลย แต่ตอนนี้พึ่งพาแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านนักศึกษาที่เรียนจบมหาวิทยาลัยธรรมดาธรรมดาอย่างเฉินห้าวก็สามารถเล่นนำกับทายาทสาวสวยของธุรกิจ500อันดับแรกได้ซึ่งระดับต่างกันมาก ว่ายไปสักพักทั้งสองก็ออกไปจากช่วงน้ำตื้นที่มากมายไปด้วยเสียงผู้คนมาตรงน้ำลึกตรงนี้ค่อนข้างเงียบเหมาะที่จะพูดคุยกัน ทั้งสองว่ายไปสักพักก็เริ่มเหนื่อยต่างลอยตัวฟื้นแรงคืนมาโจซีถงเหมือนจะนึกเรื่องอะไรขึ้นมาได้จึงถามคุณไม่เคยคิดถึงต่อไปเลยเหรอ ขายสินค้าหายากแบบนี้ต่อไปฉันว่าเปลืองทรัพยากรและเวลามากความหมายของคุณคือเฉินห้าวอยากฟังความเห็นของคุณแต่ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่ถ้าคุณมีสินค้าดีๆช่องทางการขายของพวกเราบริษัทโจซื่อช่วยคุณขายสินค้าได้ขายได้ดีและยังสามารถเชื่อมโยงกับตลาดเมืองระดับ3ลงไปได้โดยตรงเลยมีข้อเรียกร้องก็มีผลตอบรับเป็นอันดับแรกน่าจะดีกว่าที่คุณขายสินค้าดูชิวๆแบบนี้เยอะเลย โจซีถงพูดความเห็นเธอออกไปเดิมที่อยากร่วมมือกับเฉินห้าวเธอก็เห็นความสามารถของเฉินห้าวแล้วทั้งสองคนหนึ่งมีรูทางการตลาดส่วนอีกคนมีแหล่งสินค้าจะเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง นี่คือข้อเสนอที่ดีจริงดีจริงแต่เหตุผลที่เฉินห้าวเกิดร่ำรวยขึ้นพึ่งไปที่เงินอุดหนุนหมื่นล้านแอปวิเศษนี้ธุรกิจที่ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมหาศาลนี้ ดังนั้นเฉินห้าวไม่เร่งด่วนนักที่จะทำงานหาเงิน ไม่มีบ้านไม่มีรถก็สามารถซื้อได้ในราคาตามแม้แต่ทรัพย์สินของบริษัทใหญ่ๆก็ยังซื้อขายได้ เงินสำหรับเขาแล้วแค่ตัวเลข เทียบกับหาเงินแล้วเฉินห้าวชอบออกไปเที่ยวกับโจซีถงสาวสวยอย่างนี้มากกว่า รถหรูๆสวยๆซามมาเลเทเมาถึงจะเป็นความชอบของเขา ต่างหากแม้จะไม่สำคัญแต่ก็เป็นจริง แต่เฉินห้าวคิดว่าตัวเองก็ควรจะขยันขึ้นมาหน่อย จึงพยักหน้ารับข้อเสนอของโจซีถง โอเครอผมกลับไปเมืองไปเหอก็จะจัดตั้งบริษัทขึ้นมา โจซีถงพูด ดีมากในตึกบริษัทโจซื่อของพวกเรามีห้องว่างมากมาย สามารถให้คุณเช่าราคาถูกสำหรับเป็นที่ทำงานคุณได้ ถ้าทำงานก็สามารถอยู่ห้องทำงานเดียวกับโจซีถงได้ เฉินห้าวคิดว่าความเห็นนี้ดีมาก ดังนั้นจึงร่วมมือไปพูดคุยความตั้งใจที่จะร่วมมือกันเสร็จ จากความเคยชินก็ควรจะดื่มฉลอง แต่ตอนนี้ทั้งสองต่างลอยอยู่ในน้ำได้แต่กลับไปค่อยว่ากัน ตอนนี้ทั้งสองมองตากันความคลุมเครือเริ่มมาปะทะใบหน้าของเฉินห้าวยังคงมีรอยยิ้มที่น่าหลงไหลเหมือนเดิม ส่วนโจซีถงกลับใจสั่นเล็กน้อยรับมือไม่ไหวกับสายตาที่เร่าร้อนของเฉินห้าวจึงได้แต่หลบสายตาก่อน มองจากด้านข้างโจซีถงสวยมากวันนี้เธอทาลิปกันน้ำในคลื่นน้ำใสๆกลายเป็นจุดสีแดง สวยงามมากทันใดนั้นเฉินห้าวก็รู้สึกร้อนใจอยากจะสัมผัสสาวสวยจากการชิดใกล้กัน แต่ลึกๆแล้วเฉินห้าวก็รู้ถึงแม้ในใจของทั้งสองจะมีความสนิทสนมหน่อยๆแล้ว แต่ถ้าจู่โจมโดยตรงจะต้องถูกมองเป็นพวกอันธพาลแน่ ลูกผู้ชายตัวจริงจะใช้วิธีเผด็จการแบบนี้ไม่ได้ โบราณพูดไว้ว่าถึงจะชอบพอแต่ถ้าได้มาอย่างไม่ถูกต้องก็ไม่เอา ต้องพึ่งพาสองมือของตัวเอง ถ้าโทรศัพท์อยู่ติดตัวก็ดีผมจะได้เปิดแอป เฉินห้าวถอนหายใจก่อนลงนำเขาเอาของไปเก็บที่ล็อกเกอร์แล้ว ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่สามารถใช้เงินอุดหนุนหมื่นล้านได้ แผนที่เขาจินตนาการไว้ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ จะเปิดรูปแบบช้อปปิ้ง VR ใช่หรือไม่ เวลานี้ในหูของเฉินห้าวก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เป็นเสียงขึ้นเตือนของระบบเงินอุดหนุนหมื่นล้าน เฉินห้าวตกใจไม่ได้เอามือถือมางั้นเสียงนี้มาจากไหนกัน และโจซีถงอยู่ข้างๆก็ดูไม่สะทกสะท้านใดๆชัดเจนว่าไม่ได้ยินเสียงนี้มีแค่ เฉินห้าวคนเดียวที่ได้ยิน พอคิดถึงความมหัศจรรย์ของเงินอุดหนุนหมื่นล้าน ทันใดนั้นเฉินห้าวก็เข้าใจบางทีนี่อาจจะเป็นคุณสมบัติใหม่ของแอปนี้คล้ายกับการทำงานระยะไกล เปิดเฉินห้าวพูดด้วยเสียงเงียบๆที่มีแค่ตัวเองเท่านั้นได้ยิน จากนั้นตรงหน้าก็ปรากฏหน้าที่เหมือนกับแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้าน เหมือนกับกำลังสวมแว่น VR เล่นเกมเสมือนจริงเลยชัดยิ่งกว่าจ้องโทรศัพท์ เฉินห้าวลองใช้สายตามองไปที่สินค้านั้น ก็ได้ผลเช่นเดียวกับใช้นิ้วมือสัมผัสหน้าจอ การดำเนินการก็ยังสะดวกมากเฉินห้าวดีใจแอบชื่นชมเงินอุดหนุนหมื่นล้านสุดยอด ตอนนี้เขามีความสามารถที่วิเศษที่ไม่ต้องพกโทรศัพท์ก็สามารถช้อปปิ้งได้แล้ว ในเมื่อเงินอุดหนุนหมื่นล้านให้หน้าเขาแบบนี้ งั้นเฉินห้าวก็สามารถดำเนินการตามแผนของเขาได้ บทที่ 95 กำไรหยก หยกเขียวนิรันดร์กำไลหยกสินค้าจากพม่าเกรด A ราคาขาย 168,000 หยวน ราคาอุดหนุน 0.7 หยวน แป๊บเดียวเฉินห้าวก็หาสิ่งที่เขาอยากได้ สร้อยข้อมือหยกเนื้อดีสีเขียวเหลือบขาวโปร่งใสและแม่ของโจซียงเลื่อมใสศาสนาพุทธก็น่าจะชอบเครื่องประดับสไตล์ประจำชาติเช่นนี้ แป๊บเดียวเฉินห้าวก็ซื้อหยกนี้มาได้ แต่ยังไม่ส่งทันทีครอบครัวอย่างโจซีถงแน่นอนว่าไม่ขาดสิ่งนี้ให้ไปก็ต้องเซอร์ไพรส์หน่อยดังนั้นเฉินห้าวมองไปทางคลื่นเอาสถานที่จัดส่งไปส่งตรงข้างหน้าพวกเขาไม่กี่เมตร แป๊บเดียวบนน้ำก็ปรากฏกล่องบรรจุที่ดูสวยงาม เคลื่อนไหวไปมาในทะเลลอยมาทางเฉินห้าว คุณดูสินั่นอะไรน่ะเฉินห้าวทำเป็นตกใจชี้ไปที่กล่องบรรจุตรงหน้าโจซีถงมองก็ตะลึงไปเพราะว่าน้ำตรงนั้นค่อนข้างลึกพวกเขาต่างไม่เคยว่ายมาถึงนี่ด้านบนกลับมีกล่องหนึ่งลอยหรือว่าเป็นขยะทะเลเฉินห้าวกลับว่ายไปเอากล่องกลับมาโจซีถงพบว่านี่คือกล่องของขวัญที่ยังไม่เปิดเฉินห้าวจึงเปิดกล่องออกตรงนั้นแล้วก็พบข้อมือหยกใสอย่างคาดไม่ถึงและใบรับรองด้านในพิสูจน์ได้ว่านี่คือของแท้ ที่จริงไม่ต้องมีใบรับรองโจซีถงก็ดูออกกำไรนี้เป็นของเกรด A ไม่ใช่สินค้าเลียนแบบที่ทำมาจากแร่อะไรอย่างนั้น อย่างน้อยราคาก็น่าจะเป็นแสนหมายความว่าเขาสองคนว่ายน้ำในทะเลเก็บของเป็นแสนมาได้ ว้าวว่ายน้ำในทะเลก็เก็บของดีๆแบบนี้ได้ด้วยเหรอ บางทีนี่อาจจะเป็นของขวัญจากพระเจ้าที่มอบให้คุณ เฉินห้าวยิ้มแล้วเอากำไลออกมาวางใต้แสงอาทิตย์ส่องแสงจรัสไปมามาเอามือมาผมสวมให้ เฉินห้าวพูดให้ฉัน โจซีถงถามหรือผมต้องสวมกำไลนี่ เฉินห้าวถามยิ้มยิ้มกำไลหยกคือเครื่องประดับของหญิงสาว ชายหนุ่มสวมไปก็ไม่เหมาะแน่นอน มีแค่โจซีถงที่เหมาะสมในเมื่อเก็บได้จากทะเลงั้นก็เท่ากับว่าเป็นของขวัญที่พระเจ้าให้มา โจซีกงจึงลอยตัวขึ้นมาจากทะเล จากนั้นก็ยื่นมือขาวใสไปเฉินห้าวกุมมือเธอไว้รู้สึกลื่นๆนุ่มๆความสวยในชุดว่ายน้ำมีความรู้สึกที่แตกต่างกันจริงๆเดิมที่ทั้งสองว่ายน้ำอยู่ในทะเลไม่ได้พักเลยแต่เวลานี้เพราะว่าสวมกำไลทั้งสองต่างลอยในน้ำในที่สุดก็มีโอกาสได้เผชิญหน้าในระยะใกล้กันแล้วกำไลหยกค่อยๆสวมใส่ข้อมือเธอทำให้เธอดูสง่างามขึ้นและสายตาทั้งสองก็สบตากันบรรยากาศอบอุ่นก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นที่ทั้งสองเต้นรำกันก็เคยสนิทแนบชิดมาแล้วแล้วเกือบจะจูบด้วยซ้ำตอนนี้รอบๆไม่มีคนมารบกวนและยังคงเป็นสถานที่โรแมนติกใจกลางทะเลในใจของโจซีถงจึงอดไม่ได้ที่จะเต้นแรง เวลานี้คลื่นทะเลหนึ่งพัดเข้ามาเฉินห้าวควบคุมร่างกายไม่ทันนี่ดูเหมือนสวรรค์จะเป็นใจเฉินห้าวเข้ามากอดแล้วจูบเข้ากับปากแดงสดที่ละเอียดอ่อนนั่น นุ่มๆหวานๆนี่คือความรู้สึกจูบแรกของเฉินห้าวส่วนโจซีถงก็พอๆกันทั้งสองต่างเป็นมือใหม่จูบนี้เหมือนมีบางอย่างที่มีเวทมนต์ทำให้ พวกเขาต่างเข้าไปจมปลักหลังจากที่ไม่ลื่นไหลอยู่สักพักก็เริ่มเป็นการซ้ำรวจเชิงรุก ถึงโจซีถงจะเย็นชาแต่ก็ไม่ได้ไร้จิตใจเธอสะอาดบริสุทธิ์เพราะไม่เคยได้เจอผู้ชายคนไหนที่ทำให้เธอใจเต้นได้ แต่ตอนนี้ผู้ชายคนนี้เหมือนจะปรากฏแล้วความหล่อเหลาและลึกลับของเขาและยังใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายต่างทำให้หัวใจดวงนั้นที่เย็นชาของโจซีถงค่อยๆละลาย พวกเขาชายหญิงคู่นี้จึงจูบกันในที่มืดสลัวใจกลางทะเลสีครามจนลืมเวลาล่องลอยอยู่ในคลื่นทะเล ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนโจซีถงรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบนร่างหายแข็งจนเจ็บปวดจึงรู้ว่าพวกเขาจูบกันนานมากแล้วเธอจึงละหน้าออกอย่างหน้าแดงที่เปียกบนหน้าไม่รู้ว่าเพราะน้ำทะเลหรือว่าน้ำลายของทั้งสอง มองใบหน้าเฉินห้าวที่มีรอยยิ้มไร้กาจอย่างภูมิใจโจซีถงก็รู้สึกอายมากหมุนตัวดำนำขึ้นไปบนฝั่งเฉินห้าวรีบตามไปทันทีในที่สุดครั้งนี้ก็ได้จูบแล้วและก็ยังพึ่งพาแอบเงินอุดหนุนหมื่นล้านนี่อย่างกับเที่ยวกับครอบครัวเลยจริงๆถือเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการจีบสาวมากๆโจซีกงว่ายไปที่ฝั่งก่อนสะบัดผมสะดุดใจคนราวกับดอกบัวที่พ้นน้ำเธอเดินไปที่ฝั่งด้วยท่าทางอ้อนแอนสวยงามหาของที่พวกเขาฝากวางไว้ก็เอาผ้าขนหนูจากด้านในมาเช็ดเฉินห้าวกลับไปซื้อเครื่องดื่มและขนมที่หน้าต่างข้างๆทั้งสองออกกำลังกายมาต้องการเติมพลังดูเหมือนจะว่ายน้ำจนเหนื่อยแล้วโจซีถงจึงนอนพักบนเก้าอี้ใต้ร่มกันแดดที่เช่ามาอารมณ์ที่วุ่นวายก็ค่อยๆสงบลงมายังไงเธอก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นกรดอยู่แล้วหลังจากจางหายไปกับความหลงไหลมองสร้อยข้อมือหยกอันมีค่าบนข้อมือเธอก็เข้าใจทันทีดวงตาโตตาโตคู่หนึ่งกำลังจ้องเฉินห้าวที่อยู่ข้างๆเฉินห้าวถูกเธอมองออกก็ร้อนตัวถือชานมถามว่าดื่มหน่อยไหม หยกนี้ก็เป็นแผนคุณใช่ไหมโจซีถงถามเหอะเหอะเหอะก็อยากเซอร์ไพรส์คุณไงให้ไปเลยก็กลัวคุณไม่รับเฉินห้าวหัวเราะออกมาขอบคุณฉันชอบมากโจซีถงกลับแปลกใจไม่ได้โกรธแล้วก็นอนหลับตาทำสมาธิบนเก้าอี้เหมือนนะว่าเธอคิดจะสอบสวนเฉินห้าวยิ้มนิดๆดูเหมือนวันนี้จะก้าวหน้าไปมากเขาจึงนอนลงข้างๆ